ขวางรวมทั้งขีดเส้นจราจรช่องทางจักรยานเป็นเส้นคู่ ทาสีพื้นผิวช่องจักรยานเป็นสีเขียวติดตั้งสัญลักษณ์ทางจักรยานและอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยเป็นต้นขอขอบคุณนะครับทางกทมเป็นแม่งานหลัก อย่างไรก็ตามการบริหารจัดการก็คงต้องคำนึงถึงพ่อค้าแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์การจราจร ผู้ใช้รถใช้ถนนการจอดรถต่างๆเหล่านี้มันมีความจำเป็นในการที่ต้องใช้พื้นที่ร่วมกันนะครับก็เผื่อแผ่แบ่งปันกันนะครับในเรื่องการใช้ถนนให้เหมาะสมด้วยนะครับอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน รวมถึงการจัดจอดรถในเส้นทางจักรยานอันนี้ต้องคำนึงถึงความ มีวินัยความปลอดภัยนะครับความละเอียดเรียบร้อยของคนในชาติด้วย เราต้องแสดงออกให้เห็นว่าเราพึ่งพาอาศัยกันและกันอยู่ร่วมกันได้เข้าถึงทรัพยากรได้อย่างไม่มีความเหลื่อมล้ำนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันอาจจะมีความขัดแย้งอยู่บ้างเรามีวัฒนธรรมที่เกื้อหนุนอยู่แล้ว พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะครับ ในการปรับภูมิทัศน์และขยายเส้นทางจักรยานของกทมนั้น มีผลกระทบต่อคนบางกลุ่มนะครับแต่คนหมู่มากเขาได้รับประโยชน์ก็ต้องอาศัยการปรับตัวเข้าหากันนะครับฝ่ายรัฐก็ต้องดูแลว่าจะทำยังไงพ่อค้าหาบเร่แผงลอยจะปรับเปลี่ยนวิธีการหรือขายสินค้า เพื่อเปลี่ยนใหม่เป็นการบริการสำนักปั่นนักท่องเที่ยวที่มีมากขึ้นในอนาคตนะครับน่าจะได้ผลดีมากกว่าหรือไม่กับการที่ตั้งร้านค้าขายอย่างไม่เป็นระเบียบเช่นในปัจจุบันในบางพื้นที่นะครับผมถือว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นเพื่อแบ่งปันกันนะเปลี่ยนวิธีการค้าขายใหม่นะเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับก็อาจจะนำมาสู่ในการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นเพิ่มรายได้เพิ่มอาชีพต่างๆก็อย่าไป เขาเรียกอะไรขัดแย้งกันแล้วกันนะครับเราทำเพื่อรวมส่วนรวมด้วย เราต้องช่วยกันต้องเสียสละบ้างนะแล้วก็นึกถึงส่วนรวมบ้างนะมันก็ไปด้วยกันได้หมดแหละนะเส้นทางจักรยานเหล่านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ยังมีข้อจำกัดหลายประการ อาจจะยังไม่สามารถใช้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นการริเริ่มที่ดีเพื่อให้นำไปสู่การพัฒนาที่สมบูรณ์อาจจะช่วยยกระดับความสุขในการเดินทางการปรับวิถีชีวิตให้กับคนกรุง ประชาชนในเขตเมือง นอกจากนั้นผมอยากให้เส้นทางจักรยานนี้นำไปสู่การสร้างโอกาสและรายได้ให้แก่ชุมชนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นการค้าขายสินค้าให้กับผู้ขับขี่จักรยาน นำเสนอผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นและจุดแวะพัก สิ่งเหล่านี้สามารถจะพัฒนาต่อยอดเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่อไปได้นะครับ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงเส้นทางจักรยานหรือการปรับปรุงสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ในชุมชนสิ่งเหล่านี้ จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ไปได้อีกทางหนึ่งเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยนะครับความสะอาดด้วยความสวยงามความเป็นระเบียบเรียบร้อย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เขาจะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเราทุกคนก็คงต้องช่วยกันดูแลนะครับในทุกมิติ ในด้านของความสงบเรียบร้อย ความเป็นระเบียบ และก็ความเป็นเจ้าของบ้านที่ดีนะครับ แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวเหล่านั้นได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยที่ดีงามได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตไทยที่เป็นเอกลักษณ์อย่างน่าชื่นชมด้วยนะครับ เพราะในเรื่องของค่านิยม สิบสอง ประการที่รัฐบาลและคสช.ได้นำเสนอให้ปวงชนชาวไทยได้ตระหนักกันไปแล้วนั้น ก็เป็นแนวทางที่ทำให้ชาวต่างชาติได้รับรู้รับทราบถึงความเป็นเอกลักษณ์ วัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ